อ่าครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเลี้ยงตั๊กแตนชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ช่อง เอ ที Mini Farm มาอัปเดตนะครับตั๊กแตน ที่นี่รอบนี้เราลงกันเยอะนะครับ กำลังติดปีกกันเลยนะฟึบอ๋อเยี่ยว นี่ ตอนเช้าๆครับอาจจะย้อนแสงจังหน่อยหนึง นี่ครับ มื้อนี้แต่เช้านี่ เป็นใบกล้วยไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาใบกล้วยอัดไปก่อน นี่ เสียงนี่คือยังฝนตก เลยนะ มีหลายรุ่นครับ รุ่นใหญ่ๆนี่ก็มีแล้ว รุ่นน้อยๆก็เพิ่งเกิดก็มีครับ นี่ก็มีนะน้อยๆ สวยงามกันเลยครับเหลืองๆ ฟังพุ่นนะครับสิบ โดนแทะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดตายไปก่อนช่วงนี้เข้าได้ฝั่งเดียว เออ นะ โอ้โห ช่วงนี้อากาศก็โอเคครับผม บ่มีฝนใหญ่เร็วขนาดเลยนะครับ กินนี่บ่ฮอดสองชั่วโมงนะครับเบิดนี่ เบิดนี่ครับบ่ฮอดสองชั่วโมงนะประมาณ สิบห้า สิบหกใบ ขอกประมาณสามเมตร นะ กินแบบข้าวเดียวเบิดเกลี้ยงตรับนะครับ นี่โอ้โห กินกัน แหว่งสิเลย นะได้ยินเสียงกันบ่หนอ อืม วันนี้กินใบตองไปก่อนแล้วกันนะครับ มื้อนี้มื้ออื่นอาจสิได้เก็บหญ้าเก็บขี้ออกนะเพราะว่าหลายแล้วตั้งแต่ ฟักออกจากไข่มาก็ทันได้เก็บจักเที่ยอยู่ครับนี่ โอ้ทางฝุ่นไหมคือคักคือแน่แท้ซึบซูมเข้าไปเบิ่งนะซึบอื้อหือ อืม ชัดเจนครับรุ่นนี้ ผลผลิตเต็มดอก อ่ะทางพุ่นก็อาบแดดกันนะครับนี่ อาบแดดกัน ยาน ท้องยานเลย <coughs> อ่าโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้ออ่ากลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจังซี่เรื่อยๆครับผม อ่า ใหญ่ไว้ตัวไว้ครับถึกแดด นะครับเนาะนี่แหละสุดยอดเลย สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ